ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับผมก็อยู่กับผมนะครับ Chiba ch นะครับวันนี้ก็จะมาสอนโหลดตัวรันนะครับที่ใช้ได้นะครับสำหรับ พี ซี นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะใช้นะครับผม ผมก็จะมาสอนโหลดให้นะครับ ก็ไปดูวิธีเอาอ่าตัวรันกันเลยนะครับผมอ่าก็กดตามลิงก์ที่ผมอ่าให้ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็ก็จะให้ลิงก์นี้ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับก็พอกดมาก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ให้เรากดตรงนี้นะครับพอมันเด้งไปเว็บอื่นก็ให้เรากดกากบาทนะครับผม นี่นะครับแล้วพอกลับมาหน้าเว็บนี้มันก็จะขึ้นตัวเลขอย่างนี้นะครับก็รอจนกว่าตัวเลขมันจะอ่าจนกว่ามันจะหมดนะครับผมจนกว่ามันจะหมดนะ แล้วก็มันจะ un unlock link ให้นะครับผม อ่าแล้วพอมัน unlock link ให้เสร็จใช่ไหมครับก็ มากดตรงนี้ได้เลยครับ มันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับก่อนที่จะโหลดนะครับก็ให้คุณนะครับไปปิดนะครับ ปิดอ่า anti ของ Windows ก่อนนะครับ ก็เข้ามานะครับหน้าแรกมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็ให้มากดตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดอ่าสองตัวนี้นะครับก็มากดปิดตรงนี้เลยครับ อ่าหลังจากที่กดปิดเสร็จแล้วนะครับก็มากดโหลดตรงนี้เลยนะครับมันก็จะกดโหลดแล้วก็ ก็จะโหลดให้เรียบร้อยเลยนะครับผมก็ไปดูในไฟล์กันเลยครับ ก็หลังจากที่โหลดมาแล้วนะครับก็ อ่า ให้ทำการนะครับแตกไฟล์นะครับ กดแตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับผม มันก็จะได้เป็นโฟลเดอร์มานะครับ แล้วก็ อ่า คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์มันอีกทีนะครับ มันก็จะอ่าได้มาเป็น ตัวรันแบบนี้นะครับก็จะมีไฟล์ประมาณนี้นะครับก็ให้กดอ่า run script ได้เลยนะครับกด double click นะครับแล้วก็ ถ้ามันให้กดอ่าอนุญาตอะไรก็กดไปเลยนะครับผม พอกดรันไปแล้วนะครับมันก็จะรอโหลด ยู ไอ ไปนึงนะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นตัวรันแบบนี้ให้เลยนะครับผม ก็เข้าไปดูในเกมกันเลยครับอ่าพอเข้ามาอยู่ในเกมนะครับก็ให้เปิดตัวรันขึ้นมานะครับผม แล้วก็มากดตรงนี้นะครับแล้วก็มาติ๊กนะครับตรงนี้แล้วจากนั้นก็กด inject เลยนะครับ ให้มันขึ้นเป็นหน้าต่างนี้นะครับแล้วก็ดูข้อความนะครับให้ขึ้นตามผมนะครับผม ประมาณนี้นะครับมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้นะครับว่า inject ได้หรือเปล่านะครับผมจากนั้นก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผมก็จะมา อ่า test สคริปต์ให้ดูนะครับอ่าก็ผมจะ test ให้ดูนะก็เป็นอ่า สคริปต์อันนี้นะครับผม เป็น print world นะครับก็ จะดูว่ามันติดหรือเปล่าครับก็ สามารถวางสคริปต์แล้วกดตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับก็ติดนะครับผมก็ อ่าฉีดสคริปต์ได้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมว่าจะให้ผมแจก map อะไรนะครับ หรือจะให้ผมสอนโหลดอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ก็ถ้าใครติดปัญหาตรงไหนนะครับผมก็สามารถเข้ามาในดิสผมได้นะครับผม ก็พิมพ์ถามไว้ได้เลยนะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ก็บ๊ายบายนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย